สวัสดียามเช้าจ้ามาเช็คจังหวัดลุ้นฝนหนักในวันนี้นะคะ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับวันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า ภาคเหนือจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อาจจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานมีจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ภาคเหนือมีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร ภาคกลางได้แก่อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง และพังงา สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะ สำหรับวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบางพื้นที่แทบจะทั่วไทยเลยทีเดียว เดี๋ยวเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้อีกหนึ่งทีค่ะ สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย